วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น Hunter สายเบิ้ลนกในเกม The Ragnarok นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกอุปกรณ์สวมใส่และก็การเลือกการ์ดแนวทางการอัพ skill ต่างๆ รวมไปถึง step การเก็บเลเวลช่วงเลเวล 1-60 ด้วย สายนี้เนี่ยเหมาะกับมือใหม่มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นสายฟรีสายประหยัดเนี่ยก็สามารถเล่นตามได้ ใครที่กำลังหาแนวทางการเล่นสายอาชีพนี้อยู่มาดูคลิปนี้ไปพร้อมกันนะครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเช่นเคยเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
Don't involve money, then I don't accept.
กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Top Game Thailand วันนี้อยู่กันในเกม The Ragnarok นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่น Hunter สำหรับเพื่อนๆสายฟรีแล้วก็สายประหยัดกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ค่าสถานะกันก่อนนะครับสำหรับสายนี้เนี่ยค่าสถานะหลักก็จะเป็นค่า DEX กับค่า Luck นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยค่า DEX กับค่า Luck ผมเนี่ยอัพมาเท่าๆกันเลยนะ DEX 62 Luck 61นะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมนะครับผมแนะนำว่าให้อัพ DEX นำมาสักหน่อย อาจจะอัพ DEX นำมาสักประมาณ 30-40 ก็ได้ แล้วพอการอัพ DEX 1แต้มเนี่ยมันเริ่มใช้ point เยอะและคุณก็สลับไปอัพ Luck ไล่ตามขึ้นมาได้นะครับจนมันแบบขึ้นมาทันกันที่ 40-40 หรือว่า 50-50 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับสามารถอัพคู่กันขึ้นมาได้เลยนะครับต่อมามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่คลาส Archer นะ ผมแนะนำเป็น double นะครับ เต็ม 10 เลยตั้งแต่ต้น ต่อมาเนี่ยก็แนะนำเป็น Vulture Eye นะครับ เต็ม 5 ต่อมาเป็น Eagle Heart เต็ม 5 แล้วก็ไปที่ Attention Concentrate เต็ม 10 นะครับ แล้วก็ไปที่ Arrow Crafting พออัพได้ตามนี้แล้วนะครับ คุณจะเหลือ point อยู่ 8 แต้มนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีทางเลือกและทางเลือกแรกก็คือให้คุณอัพ Charge Arrow นะครับ8แต้มนะ มันก็จะได้ skill Charge Arrow เนี่ยเป็น skill ยิงเป้าเดี่ยวนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังได้นะครับแล้วก็อีก choice หนึ่งที่ให้เลือกนะครับก็คือเป็น choice ที่ผมเลือกด้วย ก็คือ skill Arrow Shower นะครับเป็น skill หมู่ที่ช่วยในการยิง monster เป็นกลุ่ม หรือว่าจะไปช่วยยิง monster หมู่ๆในหอก็ได้ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงเลือกเป็น Arrow Shower นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู สาเหตุที่ผมเลือกอัพเป็น Arrow Shower นะครับก็อยู่ที่การ์ดใบนี้เลยนะครับ Dragon Tail Card หรือว่าการ์ดแมลงปอนั่นเองนะครับเป็นการ์ดสีม่วงเกรด B นะครับความสามารถของมันก็คือ AGI 1แล้วก็ทำให้ skill เบิลกับ skill Arrow Shower เนี่ยแรงขึ้น 2%ถ้าอัพดาวเต็มเนี่ยได้ AGI 13 เบิลกับ Arrow เนี่ยแรงขึ้นถึง 14%สามารถใส่ทับซ้อนกันได้ในตำแหน่งเดียวกันอยู่ที่ 2 ใบนะครับหมายความว่าในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมนะครับสำหรับ Hunter สายเบิ้ลนกเนี่ยผมแนะนำเลยว่าการ์ดในส่วนผ้าคลุมเนี่ยควรจะเป็นใบนี้แหละดีที่สุดแล้วนะครับแบบเหมาะเจาะมากๆเลยนะครับและถ้าสมมติว่าคุณเลือกไปอัพ Charge Arrow นะไม่ได้อัพ skill Arrow Shower มานะครับไอความสามารถที่มันเพิ่ม damage ของ Arrow Shower ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเสียเปล่าไปนะครับอันนั้นผมก็เลยส่วนตัวอัพเลือกเป็น Arrow Shower มาก็ไว้ใช้ไต่หอด้วยไว้ยิงศัตรูเป็นกลุ่มๆใน Dungeon Content ต่างๆด้วยนะครับมาต่อกันที่คลาส2นะครับเมื่อเป็นคลาส2แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าช่วงแรกเนี่ยก็มาสายนกเลยนะก็ให้เป็น Falcon Mastery 1นะครับ Steel Crow 1 Blitz Beat 1 แล้วก็เป็น Falcon Attack 10 นะครับสำหรับ skill นกออกเกมนี้เนี่ยมันออกหมดนะไม่ว่าจะเป็น skill เบิ้ลหรือว่าแม้กระทั่ง skill วางกับดักนะครับนกยังออกเลย เมื่ออัพ skill นกเต็มแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้อัพมาที่ passive อันนี้นะครับ Beast Bane นะครับ อันนี้ก็คือทำให้เราโจมตีเผ่าสัตว์ป่าแรงขึ้นที่เลเวล10เนี่ย 110%นะครับ ก็เป็น skill ที่ใช้ดีนะ เวลาที่เราไปฟาร์ม monster เผ่าสัตว์ป่าหรือว่ายิงบอส MVP เผ่าสัตว์ป่าเนี่ย ก็ช่วยรีด damage ได้เยอะ และจากนั้นนะครับ skill point คุณจะเหลือ ผมแนะนำนะว่าตอนนี้เนี่ยนักธนูเนี่ยมันเหมือนจะมี bug ที่มีแต่นักธนูเท่านั้นที่ทำได้อยู่ ก็คือการใช้กับดักในการไต่หอนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้อัพมาทาง Freeze Trap นะครับ Freeze Trap เนี่ยหยุดไว้ที่เลเวล7แล้วก็เริ่มอัพลงมาทางนี้นะครับที่ Blast Mine นะครับ จริงๆ Blast Mine เนี่ยเต็ม 10 ได้เลยนะ เมื่อคุณมี 2 skill นี้แล้วนะครับ การไต่หอของคุณเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ เทคนิคการไต่หอเนี่ยเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะ ตอนที่เราอธิบายเรื่อง dungeon เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าทำยังไง ต่อมามาดูที่หัวข้อการ set up ใช้งาน skill auto กันบ้างนะครับ อันนี้ก็สามารถเซตตามผมได้เลย ที่หน้าแรกนะครับ แนะนำอันดับแรกเลย ปิดโจมตีอัตโนมัติก่อนนะครับ ตรงนี้นะปกติมันเปิดอยู่ อย่าลืมให้มาปิดด้วย แล้วถ้าใครที่แบบว่าซื้อ VIP 1นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมเปิดซื้อยาอัตโนมัติด้วยนะครับ ต่อมานะครับในที่หน้าไอเทมใช้งานนะครับ อันนี้แนะนำถ้ายาสีม่วงถูกติดตั้งอยู่เนี่ยให้เอายาสีม่วงออกนะ ใส่แค่พวกสีฟ้าสีขาวก็พอ แล้วก็อย่าลืมมาติ๊กข้างล่างด้วยเนี่ยเมื่อ HP ต่ำกว่า 10%จะใช้ Butterfly Wing อัตโนมัติ หากไม่มี monster อยู่ใกล้ๆใช้ Fly Wing อัตโนมัติ อันนี้มันจะช่วยในตอนปล่อย bot นะครับ จะทำให้แบบเวลาเดินหามอนไม่เจออะไรเงี้ยมันจะวิ่ง auto ต่อมาในที่ skill การต่อสู้นะครับผมแนะนำแบบนี้เลยนะ ใส่แค่ 2 skill พอ ครบจบครอบจักรวาลก็คือ skill buff กับ skill เบิลแค่นั้นเลยนะครับไปดูในรายละเอียดกันนะครับก็คือมันจะมี 2 ฝั่งเนาะฝั่งแรกก็จะเป็นการตั้งค่าด้วยตัวเองนะครับผมจะใส่แบบนี้ช่องแรกแนะนำให้เป็น skill buff นะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าใส่เบิ้ลเป็นช่องแรกเนี่ยมันจะเบิ้ลรัวจนไม่ได้ buff เพราะฉะนั้นเราต้องการให้มัน buff ก่อนพอเวลา buff มัน cooldown buff มันยังไม่หมดอะไรเงี้ยก็จะได้เบิ้ลรัวๆต่อไปนะครับช่องที่3นะครับแนะนำเป็น skill Freeze Trap ช่องที่ 4 เป็น Blast Mine ต่อมาในฝั่งของการตั้งค่าอัตโนมัติ อันนี้ก็เช่นกันเอา buff ขึ้นก่อน แล้วก็เป็นเบิ้ลนะครับ skill ที่ 2 ส่วนช่อง 3 ช่อง 4 เนี่ยไม่ต้องใส่ และอย่าลืมนะครับมากดปิดโจมตีอัตโนมัติตรงนี้ด้วย ทีนี้มาดูในตอนที่เราเก็บเลเวลปกตินะครับเราจะเห็นว่าตัวละครของเราเนี่ยมันก็จะใช้ skill buff เนาะแล้วก็ใช้ skill เบิ้ลรัวๆนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าอย่าลืมปิดโจมตีธรรมดานะครับการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะมารบกวนการเบิ้ลนะครับทำให้การเบิ้ลได้ช้าลง แล้วก็ทำให้ DPS เราน้อยลงด้วย รวมไปถึงการใส่ skill อื่นๆมาเพิ่ม ใครอยากจะใส่ Arrow Shower มาตอนเก็บเลเวลหรือว่าใส่ Charge Arrow หรืออะไรก็ตาม Blitz บง Blitz Bleed ไม่แนะนำทั้งสิ้นนะครับเหลือไว้แค่2 skill พอคือ buff และเบิ้ลเท่านั้น ในระหว่างที่เราเบิ้ลนะครับนกมันก็จะออกไปด้วยนะก็จะช่วยเพิ่ม DPS ของเราได้มากทีเดียวนะครับตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะไอ้ skill กับดักเนี่ย Freeze Trap กับ Blast Mine เนี่ยเห็นปะมันไม่ได้ถูก auto ด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เซตมันลงในช่อง auto นะครับเราเซตมันลงในช่อง manual เนาะซึ่งมันจะมีผลกับตอนที่เราใช้ไต่หอหรือว่าสู้กับศัตรูใน content ใน dungeon ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูตอนหลังอีกที ต่อมานะครับเดี๋ยวพามาดูเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับอันนี้เนี่ยบอกก่อนว่าขออนุญาตอธิบายเฉพาะในช่วงต้นเกมกันแล้วกันนะครับเรื่องการ์ดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยแค่เฉพาะการ์ดสีฟ้าเนาะที่เป็นการ์ดต้นเกมไอ้พวกการ์ดสีม่วงสีทองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องพูดถึงในคลิปนี้นะครับมาเริ่มกันที่อุปกรณ์สวมใส่กันก่อน ก่อนอื่นเลยบอกก่อนถ้าใครที่พอจะมีกำลังเติมได้นิดหน่อยนะครับผมแนะนำให้เติมโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกนะมันจะทำให้คุณได้รับธนูมาอันหนึงเป็นธนูที่ เลเวล 30 แต่ว่าสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่เลเวล 10 นะครับ ธนูนั้นเนี่ยเป็นธนูต้นเกมที่ดีมากๆ แต่ถ้าใครที่อยากจะเล่นฟรีเลยไม่อยากเติมเลยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าธนูนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้ว 2 วันก็เปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าธนูที่เราต้องการใส่ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันคือธนูเซตสีแดงนะครับ เป็นเซตที่ชื่อว่า Polaris นะครับ ชุดเซตเนี่ยมันจะมีความสามารถของมันอยู่ จะสังเกตว่าตอนนี้ผมใส่เซตเป็นแบบเซต9เลยเนาะ เซต3เนี่ย P Attack 1.5% Hit 4 เซต6 Max HP 2% P Attack 20 แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีความสามารถเพิ่มเติมอยู่ก็คือว่าเมื่อค่า Refine ทั้งตัวนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 100 เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส 1%ที่จะเพิ่ม damage โจมตีธรรมดา 30% 5 วินาที แต่ว่าไอความสามารถอันนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วคืออย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เปิดโจมตีธรรมดา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคงจะไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าเป็นการโจมตีธรรมดาเท่านั้นเนาะ ต่อไปเซต9นะครับ เมื่อค่า Refine ทั้งตัวมากกว่าหรือเท่ากับ 120 นะครับ ทุกๆ 1 หน่วยของ Basic Dex จะได้รับ P Attack 2 หน่วย นี่คือดีมากเลยครับ คือนักธนูในเวอร์ชันนี้เนี่ยค่า stat หลักเนี่ยก็คือค่า Dex ยิ่ง Dex เยอะเท่าไหร่นะครับ คุณยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้น SPD ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น ส่วนค่า luck เนี่ยมันจะได้เรื่องของ Critical Rate เป็นหลักนะ แล้วก็ได้เรื่องของพลังโจมตีด้วยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ดีก็แนะนำให้อัพคู่กันนั่นแหละดีแล้วนะครับ อธิบายเรื่องเซตอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับ สรุปว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เป็น Polaris Set Level 40 สีแดงนะครับ ซึ่งจะล่าได้จากใน dungeon นะ มาดูที่อุปกรณ์ชิ้นแรกกันแล้วกันนะครับ เป็นอาวุธหลักก็คือ Polaris Longbow นะครับ ในส่วนของเอฟเฟกต์รายการสุ่มเนี่ยขออนุญาตยังไม่ต้องโฟกัสตอนนี้กันแล้วกัน เพราะว่าได้อะไรมาเนี่ยใส่ไปก่อนได้เลย แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับก็เลือกให้มันเป็น option อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการโจมตีกันแล้วกัน ยกตัวอย่างอันนี้ผมได้ทำการถ่ายโอน P Attack มาจากอาวุธโปรโมชั่นเติมเงินครั้งแรกที่ผมบอกนะครับว่าแบบมันใส่ได้ตั้งแต่เลเวล10 แล้วก็ผมสืบทอด option มาเอา P Attack มาใส่ใน Polaris Longbow อันนี้เนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการ์ดกันบ้างนะครับ การ์ดอาวุธต้นเกมผมแนะนำอยู่ 2 ใบ ใบแรกก็คือการ์ด drop นะครับ ปกติมันจะเป็น Dex 1 Hit 1 แต่ว่าอันนี้ผมอัปเกรดขึ้นมา 2 ดาวแล้วนะครับ ก็พยายามอัปเกรดการ์ดให้ได้สูงที่สุดนะ อันนี้มันเป็นการ์ดระดับ F อยู่แล้วด้วย มันหาง่ายอัปเกรดง่ายนะครับ พยายามอัพให้มันสูงๆกันแล้วกัน อีกใบหนึ่งที่แนะนำก็เป็น Lunatic อันนี้ผมก็อัพมาเป็น 3 ดาวแล้ว cri 4 แล้วก็ Perfect Dodge 0.5 ใครอยากจะใส่ 2 drop ใครอยากจะใส่1 drop 1 Lunatic แบบผม หรือว่าใครอยากจะใส่2 Lunatic ได้เลยได้หมดแล้วแต่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ต่อมาในช่องของมือรองอันนี้เราไม่มีเนาะธนูมันเป็น 2 มือนะครับ แต่ว่าในการ์ดมือรองเนี่ยจริง ๆ แล้วผมแนะนำอยู่ 3 ใบ เปลี่ยนใช้ตามสถานการณ์ก็แล้วกัน มันก็คือการ์ดตระกูลการ์ดผมเรียกว่ามันเป็นตระกูลการ์ดดาบนะครับ มันก็คือการป้องกันขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นั่นแหละเดี๋ยวพาไปดูอ่ะใบแรกเป็นตัวนี้แล้วกัน Orc Tooth Card นะครับ damage จาก monster ขนาดกลางลดลง 2%ใบต่อมาก็จะเป็นอันนี้ Executioner Card นะครับ damage จาก monster ขนาดใหญ่ลดลง 2%แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ Mistletoe Card นะครับ damage จาก monster ขนาดเล็กลดลง 2%เลือกใส่ตามสถานการณ์ได้เลย เจอมอนใหญ่ใส่กันใหญ่ เจอมอนกลางใส่กันกลาง เจอมอนเล็กใส่กันเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมแนะนำถ้าสามารถอัปเกรดขึ้นได้อย่างใบนี้อ่ะเนี่ยผมอัปเกรดขึ้นมา 2 ดาวแล้ว เห็นว่า monster ขนาดกลางลดลง 4%นะครับ อัปเกรดได้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของหัวนะครับ ส่วนหัวเนี่ยจะมี 3 สล็อตเนาะ Polaris Clip นะครับส่วนบน แล้วก็ Polaris Goggle ส่วนกลาง แล้วก็มี Polaris Mask นะครับส่วนล่าง ในส่วนของการ์ดหัวเนี่ยจริงๆจะบอกว่า ไม่ได้มีการ์ดอะไรที่น่าสนใจ ไม่ได้มีการ์ดอะไรที่มันส่งผลกับ damage ของเราเลยนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นการ์ดกันสถานะต่างๆมากกว่า อย่างของบนหัวผมเนี่ยคือใส่มั่วมากการ์ด Strainer นะครับ P Defense 1 แล้วก็ต้านสถานะ Immobilize 2%นะครับต่อมาในส่วนกลาง อันนี้ก็มั่วสุดๆ พอดีว่าผมมีการ์ดไกเอิร์ธเกรด A ก็เลยใส่ต้านทาน Immobilize 20%ลด damage ธาตุ Earth 5%นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งส่วนปากเอ้ยส่วนนี้ไม่มั่วผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าผมได้การ์ด Cramp เนี่ยมาจากกิจกรรมจาก quest จากในเรื่องอะไรนะไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะมีเนาะผมแนะนำนะครับส่วนหัวเนี่ยใส่ Cramp ไว้สักใบหนึ่งเพราะว่าในตอนที่เราเปิดบอททั้งวันทั้งคืนเนี่ยไอ Zeni Bag เนี่ยมันก็ได้เยอะเนาะตื่นเช้ามาเนี่ยก็แบบกดถุงเงินถุงละพันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยค่าอยู่ค่ายาได้นะฮะต่อมานะครับในส่วนของผ้าคลุมนะครับอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปว่าช่วงกลางเกมจนถึงท้ายเกมเนี่ยคือแนะนำเป็นการ์ดแมงปอ Dragon Tail สีม่วง แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเรายังหาไม่ได้หรอกนะครับก็จะมีการ์ดทดแทนอย่างเช่นเนี่ยผมก็ใส่เป็น Mastering Card นะครับก็อัพมา 2 ดาวก็ได้ luck 3 ใส่ 2 ใบก็เป็น luck 6นะครับคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น Polaris Shoe นะครับที่รองเท้านะครับอันนี้ผมก็ใส่เป็น Verit Card เนาะ Max HP 0.1% Max SP 0.2%นะครับไอ้การ์ดสีฟ้าเนี่ยช่วงรองเท้าเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่จะมีอยู่ใบหนึ่งที่มันน่าสนใจก็จะเป็นการ์ด Merman อะไรอย่างเงี้ยนะครับปั๊มยาเพิ่ม HP SP แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เป็นการ์ดระดับสูงขึ้นไปนะครับหายากนิดนึง ต่อมาก็เป็นเครื่องประดับในประดับต้นเกมนะครับช่วงประมาณ 60 เลเวลแรกก็ได้ ผมแนะนำใส่เซรั่มหรือ Wormtail ไปก่อนที่มันเพิ่มค่า Dex เกมนี้เนี่ยถ้าเราใส่เซต Polaris อย่างที่บอกว่า Basic Dex เพิ่ม Attack ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเพิ่ม Dex ให้ได้มากที่สุด และอย่างที่ผมใส่ตอนนี้ก็เป็นเซรั่มนะครับ2ดาวนะครับเนี่ย Dex 4อันนี้ 1 ดาว Dex 3อีกข้างหนึ่งผมก็ใส่เซรั่ม2ดาว 2 ข้างเลย Dex 4 Dex 4หมายความว่าตอนนี้เนี่ย2ข้างประดับ 2 ข้างผมรวมกันนะ Dex 15เข้าไปแล้วนะครับผมก็ได้ P Attack เพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนคือการ์ดประดับเนี่ยมันจะเป็นการ์ดประดับแบบขั้นสูงขึ้นไปอะการ์ดประดับสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเริ่มมีการ์ดดีๆนะครับอย่างเช่นการ์ดยิงเผ่าต่างๆ การ์ดยิงเอฟเฟกต์ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมถ้าไม่รู้จะใส่อะไรเซรั่ม Wormtail 2ใบครับจบอัปเกรดให้ได้เยอะๆก็พอ พูดถึงเรื่องอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็เรื่องของการ์ดกันไปแล้วต่อไปเดี๋ยวมาพูดเรื่องการอัปเกรดอุปกรณ์กันสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับในส่วนการอัปเกรดอุปกรณ์ของเกมนี้เนี่ยมันง่ายนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นการอัปเกรดลงไปที่สล็อตก็คือไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนอาวุธชิ้นใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยตีบวกอัปเกรด enhance refine ต่างๆ มันสืบทอดไปชิ้นใหม่ให้ทันทีนะครับอันนี้ก็สะดวกมากไม่ต้องทำของใหม่เนาะก็แนะนำบวกได้บวกหวดได้หวดเอาให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เริ่มที่ enhance ก่อนนะครับ enhance เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงคือมันมีค่า resonance ด้วยนะครับถ้าเปิดของผมขึ้นมาจะเห็นว่าตอนนี้ผมปลดล็อก resonance status เนี่ยถึง level 15 แล้วถามว่าวิธีการทำ resonance status ตรงนี้ทำยังไง คือคุณต้องตีบวกทั้งหมดเนี่ย enhance มันให้ ขั้นต่ำทั้งตัวเนาะอยู่ใน rate เท่ากันทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างถ้าคุณอยากจะปลดล็อกเลเวล5คุณก็ต้อง enhance level 5ทั้งตัวปลดล็อกเลเวล10 enhance level 10ทั้งตัวปลดล็อกเลเวล15ก็ enhance level 15ทั้งตัวขั้นต่อไปเป็นเลเวล20นะครับที่ผมก็พยายามอยู่นะเนี่ยตอนนี้คือธนูผม20ละประดับซ้ายผม20ละเนี่ยประดับขวาก็20ละต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็ตีพวกอุปกรณ์เครื่องป้องกันหมวกคลุมเท้าอะไรอย่างเงี้ยตีบวกขึ้นมานะครับให้มันเป็น20ทั้งตัวก็จะปลดล็อกช่องต่อไปนะครับอันนี้หลายคนไม่ทราบเนาะอย่าลืมดูกันด้วยต่อมานะครับเรื่องของ refine นะครับจุดปลอดภัยของเกมนี้คือบวก6อย่างที่เห็นนะธนูนะครับนี่ธนูผมใส่เป็นบวก6แล้วนะครับประดับซ้ายเป็นบวก6แล้วนะครับประดับขวาเป็นบวก5นะครับแนะนำบวก6ทั้งตัวยืนพื้นไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งขึ้นบวก7ถ้าขึ้นบวก7แล้วคุณไม่มีหิน Blaze Ore เนี่ยคือถ้าตีบวกแตกเนี่ยมันจะมีโอกาสลดยืนพื้นบวก6ไปก่อนก็แล้วกันแล้วพอจะขึ้นบวก7เนี่ยมีหิน Blaze Ore เนี่ยค่อยตีนะครับดูเรื่องอุปกรณ์จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สามารถเพิ่มความสามารถตัวละครเราได้เยอะพอสมควรนะก็คือการยัดการ์ดลงไปในสมุดนั่นเองนะครับเนี่ยพามาดูที่สมุดการ์ดนะแนะนำต้นเกมนะครับการ์ดสีฟ้ายัดได้ยัดไม่ต้องเสียดายเพราะว่าการ์ดสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดสมุดสุ่มเนี่ยมันออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าที่มันอาจจะต้องพิจารณานิดนึงก็อาจจะเป็นพวกการ์ดสีม่วงนะบางใบนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ เนี่ยมีสีม่วงเกรด B เนี่ยผมยัดแล้วสีม่วงเกรด A เนี่ยผมยัดแล้วบางใบมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างมีราคายกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ก็ได้นะครับการ์ดไซวินเดอร์นะครับถามว่าถ้าได้มาเนี่ยเป็นผมเนี่ย PX 12เนี่ยผมก็ยังไม่กล้ายัดนะขอขายก่อนนะครับเพราะว่าการนี้เป็นที่ต้องการของตลาดมากนะครับโจมตีธรรมดามีโอกาส 4% ที่จะติด double นะครับมีความต้องการในตลาดสูงก็แปลว่าแพงถ้าได้มาก็ขอขายก่อนแต่ว่าถ้าแบบเป็นใบอื่นๆที่ไม่ได้มีราคามากไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยต่อให้มันเป็นสีม่วงเนี่ยยัดได้ยัดนะครับเพราะว่าเพิ่มความสามารถเยอะมากเนี่ยเห็นปะสีฟ้าเนี่ยเพิ่ม Max HP 250 พอเป็นสีม่วงเนี่ยเพิ่ม Max HP 500นะครับเนี่ยอันนี้เป็นเกรด A เนาะ Penetration เนี่ย8โจมตีเจาะเกราะเนี่ยพอเป็นเกรด A เนี่ย P Attack 12 ก็อย่าลืมมายัดการ์ดใน book กันด้วยนะครับพูดถึงวิธีการยัดการ์ดเนี่ยจะไม่เล่าถึงวิธีการฟาร์มการ์ดก็ไม่ได้เนาะนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องการฟาร์มการ์ดนิดนึงกันแล้วกันการฟาร์มการ์ดปกติแล้วเราจะฟาร์มจาก monster นอกฉากด้วยการเปิดสมุดสุ่มการ์ดนะครับซึ่งสมุดสุ่มการ์ดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยจะมีโอกาส drop ได้แค่100เล่มเท่านั้นขออนุญาตเปิดมาดูที่หน้าต่าง monster นิดนึงนะครับคือจะเล่าถึงว่าสมุดสุ่มการ์ดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การ์ดระดับ F อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบอื่นด้วยยกตัวอย่างเช่นสมุดสุ่มการ์ดระดับ F E D และ C นะครับซึ่งเป็นสีม่วงและมีโอกาสได้การ์ดสีม่วงด้วยการที่เราจะได้สมุดสุ่มการ์ดแบบใดนั้นขึ้นอยู่กับเลเวลของ monster ที่เราไปฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่าให้ฟังสำหรับขั้นแรกนะครับก็คือสมุดสุ่มการ์ดแบบ F อย่างเดียวเท่านั้นนะครับจะ drop จาก monster level 50 ลงไปคุณสามารถมาเลือกดูได้เลยครับเนี่ย0ถึง10 11 20 21 30 31 40 41 50 ลงไปตรงนี้ทั้งหมด monster จะ drop แค่สุ่มการ์ดระดับ F เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับในเกรดที่2นะครับมันจะเป็นสมุดสุ่มการ์ดระดับ F และระดับ E นะครับจะ drop จาก monster ที่เลเวล51 ถึง 70 ก็คือ 2 ช่วงนี้เนาะ51 60 นะครับแล้วก็ 61 70 นะครับก็จะมี monster อะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูมันก็จะมีการ์ดที่แบบค่อนข้าง ใช้งานได้นะอย่าง Wolf นะครับเนี่ยอย่างการ์ด Snake Boa นะครับเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้นะครับเนี่ยมีการ์ด Soldier Skeleton เนี่ยใช้ได้เลยประมาณนี้นะครับก็อยากฟาร์มตอนไหนก็ไปลองดูแล้วกันอันนี้ในส่วนของ 51-60 ต่อไปเป็น 61-70 เนาะก็จะมีนี่ที่ผมบอก Dragon Tail นะครับใครที่เริ่มฟาร์ม Dragon Tail ไหวแล้วนะเหล่านักธนูทั้งหลายนะครับแนะนำมาตายที่นี่เลยก็ได้ จนกว่าคุณจะ drop การ์ดเนี่ย Dragon Tail การ์ดเอา drop มาให้ได้เยอะๆนะครับจะได้อัพดาวเยอะๆด้วยเนาะใบนี้เป็นใบที่แบบดีที่สุดเหมาะที่สุดกับนักธนูมากๆนะครับระดับต่อไปนะครับจะเป็นการ์ดจะเป็นสมุดสุ่มการ์ดระดับ F ระดับ E แล้วก็ระดับ D เนาะก็คือสูงสุดที่สามารถสุ่มได้ก็คือระดับ D นั่นเองนะครับจะ drop จาก monster level 71 ถึง 90 นะครับนี่ก็จะมี 2 ช่วง 71 80 ถึง 81 90 นะครับเอาไปดู 71 80 กันก่อน ก็จะมีนี่นะหน้าตา monster ก็จะประมาณนี้นี่แนะนำนะครับเหล่านักธนูที่อัพ skill ยิงเผ่าสัตว์ป่าเนาะคุณมา map นี้เลย Sawgrass Desert นะครับ 71 80 มีนี่ Anaconda Sidewinder Snake Boa Desert Wolf การ์ดดีๆ ทั้งนั้น และที่สำคัญเป็นเผ่า Brute ทั้งหมดเรายิงแรงมากๆนะครับใครที่ฟาร์มถึง 7180 เนี่ยมาฟาร์มที่นี่ได้ และก็ระดับต่อไปนะครับมีสมุดสุ่มการ์ดที่มีโอกาสออกการ์ดสีม่วงเพื่อนๆจะสังเกตด้านบนเนี่ยจะมีตัวหนังสือวิ่งๆเนาะเขาจะบอกว่าคนนู้นคนนี้สุ่มสมุดการ์ด F-C ได้การ์ดม่วงนู่นนี่นั่นนะครับจริงๆแล้วมันสามารถ drop ได้สามารถฟาร์มได้จาก monster level 91 ขึ้นไปผมไม่แน่ใจนะว่า 91 ถึงเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่า 91 บวกไว้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็มันจะมีเทคนิคสำหรับนักธนูอีกแล้ว เทคนิคนักธนูนิดนึงนะครับถ้าคุณอยากจะมาฟาร์มลุ้นสมุดสุ่มการ์ดสีม่วงนะครับมันก็จะมี monster ตัวหนึ่งก็คือฟลอร่าไอตัวนี้เนี่ยเราสามารถโจมตีมันจากระยะไกลได้ โดยที่มันตีเราไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ครับมาถึงแล้ว map ฟลอร่านะก็ถ้าคุณอยากจะฟาร์มมันนะครับคุณก็ auto แค่เฉพาะฟลอร่าก็ได้อันเนี้ยเลื่อนมาดูฟลอร่านะเท่านี้เองนะครับเนี่ยยืนหรอยฟรีเลยนะครับยิงฟรีเลยมันตีเรากลับไม่ได้เพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลาในการปิด monster นานมาก ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดู damage ที่เราทำกับฟลอร่าเนี่ยจะพบว่ามันเบามากนะเห็นปะเบิ้ลที1,100 1,200นะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีการ boost damage ได้นิดหน่อยนั่นแหละให้เราดูตรงนี้ฟลอร่าเนี่ยมันเป็นธาตุ Earth นะครับแล้วก็มันเป็นขนาดใหญ่ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนกับนักธนูมากๆเนาะศัตรูขนาดใหญ่นะครับนักธนูเรายิงได้แค่ 75%แล้วก็เป็นธาตุ Plant นะครับตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดคือการใส่ธนูไฟ ก็ธนูไฟชนะธาตุอยู่แล้วเนี่ยใส่ธนูไฟเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าผมเบิ้ลแรงขึ้นมานิดหน่อยเนี่ยเห็นมี 3,600 เห็นไหมจาก 1,100 1,200นะครับเนี่ยมาเป็น 1,800 ติด cri ก็เป็นแบบ 3,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่อยากจะมาลุ้นสมุดสุ่มการ์ดสีม่วงนะก็มาปล่อยฟาร์มดูได้แต่คุ้มหรือไม่คุ้มอันนี้พิจารณาเอาเองเนาะบางทีแบบอยากได้เลเวลด้วยไปฟาร์ม monster ที่เราแบบยิงได้ไวๆดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบไม่อยากได้เลเวลอยากได้การ์ดอย่างเดียว อาจจะเลือกมาฟาร์มฟลอร่าเพื่อลุ้นการ์ดม่วงเนี่ยก็สุดแท้แต่เนาะต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำเรื่องของการเก็บเลเวลในช่วง 1-60 กันบ้างนะครับสำหรับ Ragnarok เวอร์ชันนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การทำ quest นะครับตราบใดที่ยังมี quest หลัก quest รองให้ทำอยู่เนี่ยแนะนำให้ทำไปได้เลยนะจนกว่า quest จะทำต่อไม่ได้นะครับการที่ quest ทำต่อไม่ได้เนี่ยคือบางทีมันก็จะบอกว่าต้องการเลเวลเท่านั้นเท่านี้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเลเวล60 ถ้าจะทำ quest หลักต่อเนี่ยเขาบอกว่าต้องเลเวล66นะครับและตอนที่เราติดล็อก quest level เนี่ย วิธีที่เราจะเก็บเลเวลต่อได้ก็จะมีวิธีที่ 1 ง่ายที่สุดเลยคือมาฟาร์มนอกฉากนั่นแหละหรือก็คือการปล่อย bot ทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยคือมันใช้เวลาแบบเยอะมาก คุณต้องปล่อยทั้งวันทั้งคืนบางวันในเลเวลไม่อัพด้วยซ้ำแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถเก็บเลเวลได้นะครับก็คือการลง dungeon ประจำวัน แล้วก็การไต่หอคอยนั่นเองนะครับการลง dungeon ประจำวันเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้ว แล้วก็จะลงตามโควต้าอยู่แล้วเนาะอย่าลืมลงให้ครบทุกวันด้วยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวจะให้เทคนิคไว้ที่ติดกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ก็คือการไต่หอแบบ hunter มันจะมีเทคนิคการไต่หอแบบโกงๆอยู่เดี๋ยวพาไปดูหอคอย ก่อนที่จะไปเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ EXP บนหอคอยเนี่ยความจริงเป็นที่ที่แบบเก็บเลเวลได้ดีมากนะ เพราะว่ามันจะมีการผ่านด่านแต่ละชั้นเนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มเติมยกตัวอย่าง มันจะมีรางวัลการผ่านด่านคือแค่ผ่านอ่ะมันก็จะได้รางวัลผ่านด่านทางซ้าย XP 65,000 เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณผ่านเร็วพอนะครับผมไม่แน่ใจ 30 วิ 40 วินะครับมันจะมีรางวัล Perfect ซึ่งได้ค่าประสบการณ์เนี่ยเยอะมากเห็นปะ196,000นะครับก็เทคนิคก็คือ skill กับดักที่ผมบอกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะพอเข้ามาในหอคอยนะครับ คุณกด auto ไปได้เลย อย่าลืมนะ ให้มาดูนี่ด้วยนะครับ skill ที่เราเซตไว้นะครับ ให้ auto ไปเลยก็คือ auto buff กับ auto เบิลเนาะ แล้วพอคุณเจอ monster นะครับเนี่ยถ้าเป็น monster เป้าเดี่ยว มันวิ่งเข้ามาใกล้ปุ๊บคุณกด skill freeze trap เลยครับ อ้าว freeze ไม่โดนโทษทีกดใหม่อ่ะเนี่ย freeze แล้วจะเห็นว่า monster มันนิ่งไปเลยครับ ความขี้โกงของ freeze trap ตอนนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็น bug ก็เป็นได้ คือเวลาโดนโจมตีน้ำแข็งไม่แตกครับ monster มันจะยืนนิ่งให้เราตีอยู่แบบนี้ครับ ชิวๆเลยครับ เนี่ยครับเห็นไหมผมไม่โดน damage เลยนะ เพียงแค่นี้เองนะครับ ถ้าเป็นมอนเป้าเดี่ยวบนหอเนี่ย มันจะมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่คุณไม่ผ่าน คือคุณ damage ไม่พอแล้วยิงไม่ทันเวลาเท่านั้นเอง มันจะมีเวลาอยู่เห็นไหมเนี่ยนับถอยหลังกลับเมืองนะครับเนี่ย monster มันก็จะถูกแช่อยู่แบบนี้ครับเรื่อยๆครับ เพียงเท่านี้นะครับ ยิงฟรี e-sport ครับ ผ่านหอแบบ easy กันไปเลยครับ นี่ได้รางวัลเรียบร้อย บางคนบอกว่าเอ้า แล้วถ้า monster มันอยู่เป็นฝูงล่ะ มันจะเป็นยังไง จะบอกว่าเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องกลัวครับ พอ monster มันเข้ามาเนี่ย คุณวาง freeze trap นะครับ เห็นปะมันโดนแช่เป็นฝูง เท่านั้นยังไม่พอ ให้คุณกดกับดัก blast mine แล้วกด freeze ต่อ แล้วก็กด blast mine ต่อแบบนี้เลยครับเนี่ย freeze blast ไปเรื่อยๆครับ freeze blast แล้วก็การ auto ของเรามันก็ยังเบิ้ลนกมันก็ยังออกอยู่ อย่างที่ผมบอกว่าเกมนี้นกออกหมดทั้งเบิ้ลทั้งกับดักนะครับเนี่ย monster แข็งตลอดเวลาครับ freeze blast สลับกันไปเนี่ยยิงฟรี e-sport ครับ เป็นไงเทคนิคการลงอันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆในแชทด้วยนะวันนั้นที่ผม stream อยู่ แล้วมีเพื่อนๆในแชทหลายท่านมาแนะนำวิธีนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณมาก อันนี้ก็ขออนุญาต เอามาเล่าสู่กันฟังต่อกันแล้วกันบอกก่อนผมไม่ได้เป็นคนคิดวิธีนี้นะครับมีเพื่อนๆท่านอื่นๆ หรือว่าสตรีมเมอร์ท่านอื่นเนี่ยเขาคิดมาแต่ว่าเป็นใครที่เป็นคนเจอคนแรกผมไม่ทราบได้นะครับแต่ก็ขอขอบพระคุณมากที่พบเจอเรื่องดีๆแบบนี้กันแล้วกัน และทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆที่ผมหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เล่นอาชีพอื่น แล้วอยากให้ผมทำไกด์รีวิวให้เนี่ย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากราบขอประทานอภัย เพราะว่าผมเล่นเป็นอาชีพเดียวนะ อาชีพอื่นผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสได้มีไป test อาชีพอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะพยายามทำมาเสริมให้กันแล้วกัน ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ตอนนี้ช่องเราใกล้แสน sub แล้วนะครับ มาร่วมกันส่ง TopGameThailand ก้าวขึ้นสู่ทำเนียบช่องแสน sub กับเขาด้วยกันละกัน ขอบพระคุณมากทุกๆคนที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ TopGameThailand คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ